ค่ะพี่ทัศน์ก็กำลังกวาดนะคะ
พี่ทัศน์ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของน้องภูมินะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ทัศน์กันนะคะ
ฝุ่น นะคะ ขยันจังเลยนะคะพี่ทัศน์กวาด
บอกเลยเด้อ
ก็เดี๋ยวรอพี่ทัศน์กวาดก่อนนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
กวาดเอาหน้าก่อน
มาตามตัวเลขน้องภูมิ วันงานก็ไม่ได้ตามนะคะเพราะว่า คนเยอะมากนะคะ
เขาเขียนให้วันงาน
อ๋อเขียนให้วันงานเลยปะค่ะ
ครับผม
อืม
อืม
สวัสดีอีกครั้งนะคะพี่ทัศน์
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
หน้าตาเก่าๆเหมือนเดิม
ตามตัวเลขน้องภูมิค่ะพี่ทัศน์
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช้ากว่าเพื่อน
เชื่ออีก
หางวดก่อนด้วยเนาะ
ครับ
ให้ดูงวดก่อนด้วยนะคะ งวดก่อนไม่ได้ลงเนาะพี่ทัศน์ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ลง
ไม่ไม่ได้ลงครับ
แต่ว่าพี่ทัศน์เอาให้ดูอยู่
อืม
แต่ว่ามันน่ะตัวนั้นเลยค่ะ
เอาให้ดูอยู่เฉยๆแต่ว่าเราไม่ได้ลงเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ่ายก่อนตุ้ย
อ้อยอ้อยพัดลม
เอ
เดี๋ยวเรามาดูงวดก่อนของ
ครับ
อันนี้งวดก่อนเนาะ
น้องภูมินะคะ
ครับแต่เบอร์โทรนี่ไม่รู้ใครเขียนเนอะ
ค่ะ
อืม
งวดก่อนก็ให้สองชุดใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้เขาเขียนครับอันนี้เขาจุดธูป
อืมอ
คืรับ
ม
จุดธูปตรงนี้แหละ
อืมจุดทูปได้หนึ่งศูนย์แปดก็เข้าศูนย์แปดเต็มๆเนาะ
ครับ ครับ
สามตัวบนนี้เขาเขียนให้บ่คะ
ครับอันนี้เขาเขียนก็ดูลายมือเขาสวย
อืมน้องภูมิ อ๋อน้องภูมิเขาเขียนให้เนาะ
ครับแต่งวดนี้ ช่วงวันที่หก วันวันบวงสรวงเนาะเขา
ค่ะ
ค่ะ
มาแล้วก็ เขียนให้เลย
อืมเขียนให้ตัวนี้
อืมมาแล้วก็เขียนให้เลยวันงานเลยวันเนาะ
ครับ ครับแต่อันนี้ผมเป็นเขียนคนเขียนวันที่
อืม เขียนวันที่ให้
อืม อันนี้ลายมือนะคะ
ครับอันนี้ลายมือเขาเลยเขาบอก
เราลงชื่อ
อ๋อชื่อ
ชื่อเขาหมดเลย
ไว้เลย
โอ้ชื่อหมด
ลงชื่อ
ครับ
เลย
จริงเลยนะคะ
หมดเลยชื่อจริง แต่เสียงไม่จริงเป็นเสียงของลุง
เสียงของลุงทัศน์ค่ะ
เขาให้
เสียงของลุงทัศน์นะคะ
สี่ตัวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
หกสองกับเจ็ดแปดเนาะ
อืม หกสองเจ็ดแปด
หกสองเจ็ดแปด
อันนี้เขาเขียนใช่ไหมคะ
ครับเขาเขียนเองชื่อเขาสลักชื่อเขา
อืม
ชื่ออะไรพี่พี่ทัศน์อ่านไม่ออกเลย
ขึ้นเอง ชื่อรัชนนท์
รัช
รัฐ
เจียนงาม
รัฐนนท์ไม่ใช่เหรอพี่
ครับ
รัฐนนท์
กับรัชนนท์
รัฐ จารัฐนนท์
รัฐนนท์เจียนงาม
ครับ
น้องภูมิเนาะ
ครับ
เขียนตัวเลขให้สี่ตัวเลยงวดนี้เนาะ
ครับสี่ตัวอันนี้ถ้าเราตัดเล่นก็ หลายอย่างมันมีหกสอง เจ็ดแปดสองเจ็ด
เจ็ดแปดสองเจ็ด
เจ็ด
สองหก
ค่ะ
หกเจ็ดได้หมด
หกแปด
ครับ
ค่ะก็สี่ตัวนี้ก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดเล่นเองเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัดเอาเองนะคะ
ถ้าอยากได้
ไม่ถ้าเราไม่ไม่อันนั้นก็ ตัดแบบนี้ก็ได้
ตัดแบบครึ่ง
ครับ
ครึ่ง
ครึ่งเลย
อืมตัดครึ่งตรง
ครึ่งเลย
หกสองกับเจ็ดแปด
กลาง
ครับแต่ถ้ามันออกเจ็ดหกก็ไม่ต้องเสียดายเรา <laughs> เพราะกลัวเยอะ
ไม่เป็นไรเราก็ตัดเอาทุกตัวเลยค่ะหก
อืมค่ะ
ครับ
สองสองเจ็ดเจ็ดแปดหกเจ็ดเจ็ดหกแปด
สิบเจ็ดกุมภาหกห้า
ครับ
สำหรับตัวเลขน้องภูมิ
ครับ อันนี้ผมเป็นคนเขียนวันที่
น้องภูมิเขามีฝันไหมคะพี่ทัศน์
เขาไม่บอกชุดนี้เขาไม่บอกเลย
อืมเขาไม่
อ๋อไม่บอกเลย
ครับถามว่าน้องน้องภูมิได้เลขไหมงวดก่อนเลขน้องภูมิจุดธูปถูกนะหนึ่งศูนย์แปด เขาก็ยิ้ม
อืม
อืม
แต่เขาถามว่ามีคนถูกไหม น้องภูมิไม่ให้ลุงทำคลิปเลยจะให้คนถูกได้ไง เขาก็ยิ้มแต่แม่เขา
อืม
จ้ะ
ถูก
อ๋อแม่เขาถูก
ก็เลยเขาเขียน
อืม
แต่เขาจุดธูปอันนั้นหนึ่งแปด
อืมจุด
อืม
ครับ
ธูปวันวันงาน
แต่ผมไม่ได้เขียน
วัน
ใช่ไหมคะ
ไว้วันงานเลย
วันงานเหรอ อ่ะอ่ะงั้นเขียนไว้ด้วยค่ะ
โอ้เขียนได้ด้วยค่ะ
จุดธูปที่องค์ใหญ่
ค่ะอืม
ครับหนึ่งแปด
อ๋อ
อ๋อวันงาน
เอาไม่ได้เอามา
วัน
ครับ
เหรอ
บวงสรวง
ครับ วันบวงสรวงวันที่หก
อยู่ไหนอยู่นู่น
อันนี้เขาเลยจับมาปั๊บ ตอนแรกเขาเขียนหกสองเจ็ดแปดแล้วก็เขียนชื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพ่อเขาบอกว่าน้องภูมิไม่ต้องเขียนชื่อก็ได้ อยากเขียนก็บอกว่ากลัวคนไม่รู้
ค่ะอืมกลัวคน
อืม
อันนี้เขาพูดเองเนี่ย
ไม่รู้
ผมไม่ได้ตกแต่งให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาเขียนเองอะไรเองหมดเลยเนาะ
อืม
ครับ
จะเลขทูบเขียนเลขทูบให้ด้วยค่ะ
ทางชื่อเขาอยากเขียนเขาก็เขียน
ครับ
เลขทูบ
โอ้เลข
อืม
ตัวเล็กไง
ทำไมเลขแปดพี่ทัศน์เหมือนไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่มีแรงบอก
ไม่มีแรงเลย
เลขทูบของน้องภูมิหนึ่งแปดนะคะ
ค่ะ
ครับ อันนี้เลขทูป
อันนี้ก็เหมือนอันนี้เนาะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ
อ๋อ ทูบ
ครับ
ทูบมีแค่สองตัวเหรอพี่ทัศน์ขึ้นมาแค่สองตัวอ๋อ
ครับทูบสองตัว ถ้าทูบในกระท่อมส่วนมากมีแต่สองตัว ครับ
อ๋อค่ะหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะเลขทูบนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเจ็ดแปดก็ได้เนาะเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะก็เหมือนตัวที่น้องเขียนให้พอดี
จ้ะ
แบ่งให้ใช่
อืม
อืมอืม
ไหมคะ
แบ่งให้เลย
ครับ ตัวนี้โยงมานี้
หกเจ็ดด้วยนะ
หกเจ็ดสองเจ็ด
อันนี้ อันนี้พ่อบอกว่ามี อันนี้พูดถึงพ่อเนาะ พ่อไม่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สบายกันเลยพูดถึงพ่อหน่อย
พ่อพิทัศน์
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
เมื่อวันน่าจะคืนวันที่แปดพ่อบอกว่า มีญาติคนหนึ่งเอาเงินสิบบาท
อืม
มาขอซื้ออายุ
ค่ะ
อืม
ซื้ออายุสิบบาท
สิบบาท
ไม่ให้ไม่ให้พ่อไปไหน เขาเขาพูดเป็นภาษาเขมร
ค่ะ
อืม
ครับ ก็เลยเอาเงินสิบบาทมา อายุของพ่อก็คือเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกโอ้พี่ทัศน์เลยโยงตัวนี้ให้เมื่อกี้โอ้เราก็ไม่เข้าใจนะ
ครับ ครับโยงตัวนี้ให้ ครับ
อันนี้คือฝันบ่คะฝันพ่อบ่คะ
พ่อพ่อ พ่อเป็นคนพูดเองฝัน
อืม
อ๋อ
ครับ
พ่อพ่อฝัน
อืม
พ่อที่ไม่สบายพูดเอง
จ้ะอืม
ค่ะ
บอกว่า
คุณพ่อฝันเนาะ
เขาจะเรียกผมว่าถ้าเป็นภาษาเขมรคืออาวามอมโมเน่
จ้ะ
อืม
อ่าผมก็เลยไปบอกว่าอะไรพ่อ พ่อฝันว่ามีคนมาซื้ออายุพ่อสิบบาท
ค่ะ
อืม
อ่าสิบบาทไม่ให้คือไม่ให้ไปไหน
อืม
ให้อยู่กับลูกหลานนาน
ค่ะ
อืม
อืม
ๆอายุก็คืออายุ
หกสิบเจ็ด
แต่เงินสิบบาทก็คือสิบบาท
หนึ่งศูนย์สิบบาท
ครับ
หนึ่งศูนย์ก็เหมือนที่พี่จุดธูปได้เนาะ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งก็ตัดเอาสองตัวเนาะ
ครับ แล้วเมื่อคืนอีกก็เรียกผมไปอีก
อืม
เมื่อเช้า
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเห็นหลวงปู่
อืม
อืม
เห็นหลวงปู่ไปที่บ้านอีก
อืม
แล้วไปบอกว่า เลขศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หรือสี่สี่นี่แหละ
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
สี่
สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
หรือสี่สี่มันบอกอย่างนี้แต่
ค่ะ อืม
แต่ผมฟังไม่ค่อยได้ยินเลยถามอีกว่าเลขอะไรพอว่าหลวงปู่มายืนตรงนู้นตรงนี้
อืม
อันนี้อยากให้ถามเอง
ค่ะ
อืม
ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเพราะกลัวเขาว่าเอาอย่างโน้นอย่างนี้มาเล่าก็เลย
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกได้คร่าวๆครับอันนี้ก็
ค่ะ
พ่อพิทัศน์
เลย โยงโยงโยงที่น้องภูมิเขียนให้ก็โยงอายุพ่อก็คือเหมือนกัน
อายุเนาะ
ค่ะ
เจ็ดหกหกเจ็ด
อายุเจ็ดสิบหกครับ เจ็ดสิบหกเราก็โยงทำเครื่องหมายแบบนี้เขาเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อันนี้คือโยงให้แล้วเนาะ
ครับ
กับที่คุณพ่อของพี่เขาฝัน
ครับ
ฝันรอบแรกว่าเขาเอาเงินสิบบาทมาซื้ออายุไว้
มาซื้ออายุ ซื้ออายุมันต้องเป็นอายุแน่นอนแต่เงินสิบบาท
เงินสิบบาท
ค่ะเงินสิบบาทเนาะ
ครับเงินสิบบาท
อายุ
แล้วก็เมื่อคืนอีกบ่
เมื่อคืนอีกอันนี้
ฝันอีกฝันเห็นหลวงปู่สวง
ฝันว่า ปู่สวงไปหา
หลวงปู่สวงไปหา
ครับแล้วบอกเลขศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์
อืม
แล้วพ่อบอกว่ามีสี่ด้วย
มีสี่ด้วย
ครับก็เลยตีเป็นศูนย์ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่
สี่ร้อยนั่นแหละ
สี่ศูนย์ศูนย์
สี่ร้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ตีเอาเองสี่สี่
สี่สี่เพิ่มเติมมาสี่สี่
ค่ะตัวเลขน้องภูมิก็ตรงกับอายุของพ่อพี่เนาะ
ครับก็เอา
ก็เลยโยงให้เลยเนาะ
อันนี้ก็เอาเจอเฉพาะอายุไป เลขน้องภูมิก็เอาเฉพาะอายุ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ครับมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะครับ
มันตรงกันเนาะ ค่ะมันตรงกันกับอายุ
ค่ะ
ครับ
ของ
คุณ
พ่อของพี่
ของพี่ทัศน์
ครับ
ค่ะ
ก็งวดก่อนมี หลวงปู่ไปไปรดน้ำให้แต่อายุยังไม่ออกก็เลยมา
ค่ะ
ใช่ใช่
โยงตัวนี้ครับ
ออกออกแต่ตีสามเนาะ
ออกแต่
ออกแต่ตีสามกับเลขที่
ออกแต่ตีสามกับเลขที่บ้านของ
ครับ
ใช่
พิทัศน์
เลขที่บ้านคือเลข
ค่ะ
อืม
ที่บ้านเลขแปดตัวเดียว
ค่ะ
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 ใส่ศูนย์
แปดตัวเดียวที่ผมเอาศูนย์มาใส่วันนั้นก็คือขันน้ำมนต์
ขัน
อ
อืม
น้ำมนต์
แต่ผมไม่ได้
ขันน้ำมนต์
ืม
ครับผมไม่ได้เล่ากับคลิปหรอกผมตีเอาเองเพราะผมตีไปบางคนก็บอกว่า ฝันอย่างนั้นทำไมไปเอาไปตีอย่างนั้นเพราะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเพราะเขาเคยเคยเคยพูดอย่างนั้นอยู่มีคนพูดมา
ค่ะ
อืม
อืม
ผมก็บอกว่าผมอยู่กับหลวงปู่ผมต้องรู้ทุกอย่างเพราะหลวงปู่บางที
ค่ะ
ไปทำเลขหกนี้เราจะไปตีเป็นหกเป็นเก้าก็มี
ค่ะ
อืม
ครับทำเลขเจ็ดก็ตีเป็นหนึ่งก็มีแต่บางคนว่าทำไมเลขเจ็ดทำไมไม่พูดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ไปพูดหนึ่งทำไมนั่นแหละหลวงปู่ให้พูด
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็เหมือนวันนี้ผมไปจุดธูปเนาะ
ค่ะ
มันก็เข้ากับเลขที่ผมฝัน
ใช่
จ้ะ
ครับ
ค่ะทั้งสามตัวเลยเนาะ
อืม
ครับ
พี่เพียงแต่ว่าสลับที่กันอยู่
ครับ
สลับตำแหน่งกันนะ
ครับ
อืม
ก็ไม่รู้มาตัวไหนหรอกก็ต้องรู้กองสลากเขาออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้เป็นผู้ออกเนาะ
ครับแต่
ค่ะ
แต่บางคนเขาโทรมาถามผมว่ามั่นใจไหมผมบอกว่าผมไม่ไม่ได้มั่นใจตัวเองคือให้มั่นใจตัวท่านเองดีกว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเราชอบเราก็ซื้อไปสักสิบบาทหรือยี่สิบบาท
ค่ะ
ครับแต่ถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านแต่อย่าอย่ามาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าไม่ต้องเสียใจพี่ใช่ครับมัดผมไม่ได้เสียใจคือว่าว่ายังไงก็ว่ามันมันมันเป็นสิทธิ์ของเขา
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ผมเป็นแนวทางให้
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นแนวทาง
ได้เลขแล้วไม่อยากเอาไว้กับตัวเอง
ค่ะอยากแบ่งปัน
แบ่ง
อยากแบ่ง
เนาะ
ปัน
ปันครับ
ค่ะ
พอหลวงปู่คือหลวงปู่จะแบ่งปันอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าเราไว้คนเดียวก็ไม่ได้ซื้อเหมือนเดิม
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ ก็เลยแบ่งปันให้เอฟซีได้ซื้อถ้า
แบ่งปันให้ ได้ซื้อ
ดวงเรามีก็ถูก
ค่ะ
ใช่
ถ้าดวง
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่มีก็คือ
ไม่
ไม่
ไม่ถูก
ถูกไม่ได้เนาะ
เห็นแล้วซื้อเห็นแล้วเขียนแล้วแต่ไม่ซื้อตามนั่นแหละคือดวงเราไม่มี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับจะว่าใครก็ไม่ได้
มีถูกอะเนาะต้องมีบุญเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะบาง
ครับเพราะอยู่ที่บุญ
ก็
คนก็
ของเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
ใครจะว่ายังไงก็เป็นเรื่องของเขาเนาะพี่ทัศน์เนาะเพราะว่า
ครับ <laughs> มันเป็นสิทธิ์ครับ
คนเรานะ
มันเป็นสิทธิ์ของเขา
ค่ะ คนเรามีทั้งคนรักและคนชอบคนชังก็มี
ครับใช่ครับ ครับ
มีทุกคนทุกท่านนะนะคะ
แต่แต่ถ้าใจผมคือ เก็บไว้ในใจดีกว่า ถ้าเราจะโกรธใครเก็บไว้ในใจดีกว่า
จ้ะ
อย่าไปลงให้ใครดูเลย เราเก็บไว้ในใจอันไหนที่เราชอบเราก็ พูดไปอันไหนที่เราไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆไม่ต้องไป อะไรคอมมงคอมเมนต์อย่างงู้นอย่างนี้หรอก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ อย่างสมมุติว่าผมก็คือผมก็ไม่ใช่อาจารย์ ผมก็ไม่ใช่เทวดา ผมก็เป็นคนธรรมดาบรปภ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันยังไงก็บอกอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ถามว่า เห็นแบบไหน ผมก็พูดอย่างนั้นไม่ใช่ว่าไปตกแต่งจากคืบเป็นวาจากวาเป็น
โอ้
โศกเนาะพี่เนาะ
ครับ ก็เลย บอกให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูและเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ผมก็ อยากแบ่งปันคืออยากให้ถูกทุกคนนั่นแหละ แต่มัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เข้าทุกงวดหรอก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็อยากแบ่งปันเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ แต่ก็อยากแบ่งปัน
แต่พี่ก็พูดเสมอเนาะว่าตัวเลขหลวงปู่ที่หลวงปู่ให้เนาะ
ครับ ที่หลวงปู่ให้ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยบอกว่าผมมั่นใจ
ค่ะ
ให้มั่นใจตัวเราเอง คือให้
ใช่ค่ะ
ให้ตัวเรามั่นใจ
ถ้ามั่นใจก็ซื้อเนาะ
แล้วก็ซื้อตาม ครับถ้าไม่มั่นใจก็
ถ้าไม่มั่นใจ ไม่ต้องซื้อ
ดูเป็นแนวทาง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าผมบอกว่าผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าผิดขึ้นมาล่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่อยู่บนเทวดาหมด <laughs>
ค่ะ ใช่ เนาะ
แต่ก็ไม่เป็นไรผมไม่ไม่ไม่โกรธหรอกคือ ถ้าเขาจะว่าจะด่าก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ครับเพราะเราก็อยู่กับหลวงปู่มาก็ไม่ต้องบาดหมางกับใครหรอก ใครจะว่ายังไงก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาดีกว่า
ค่ะ เพราะว่าพี่ก็อยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กๆเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ ก็เห็นตั้งแต่เด็กๆแต่ผมก็ไม่ไม่อยากบอกใครหรอกว่าผมอยู่ยังไง เห็นหลวงปู่ยังไงได้อะไร คือผมไม่อยากพูดหรอก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เพราะบอกว่าผมอยู่กับหลวงปู่ก็พอ
ค่ะ
แต่ถามว่ามีรูปไหมไม่มี ผมไม่เคยถ่ายรูป
ค่ะ
ถ่ายส่วนน้อย พอมัน เห็นกล้องแต่ก่อนก็ต้องหนีออกครับ เห็นอยู่รูปหนึ่ง อยู่ในกระท่อมแหละสูงๆผอมๆ
อืม
ครับ
อืม
หน้าตาเหมือนลิง
ติดไว้แถวกระท่อมมีไหมคะพี่ทัศน์
ไม่มีครับไม่มีครับ
เอาไม่มี
มันจะมีอยู่
อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้าน
ไม่ผมไม่ไม่ได้รูปนี้แต่เห็นอยู่ในที่เขาลง อันนั้นอยู่ใกล้กับ
ค่ะสำหรับตัวเลขน้องภูมิเนาะ
ก็อันนี้ก็เลขน้องภูมิก็หกสองเจ็ดแปด
หกสองเจ็ดแปด
ธูปเสียงทายหนึ่งแปดจุดเมื่อวันที่หก
ค่ะ
กุมภาที่ผ่านมาวันบวงสรวง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เขาก็เขียนให้ช่วงเช้า ธูปก็จุดช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
อ๋อ
ครับ
อืมหนึ่งแปดเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพิทัศน์มากๆเลยนะคะสำหรับ
ครับผม
ค่ะ
ตัวเลขของน้องภูมิเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอแห้งครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ทัศน์
ค่ะขอให้ ค่ะขอบคุณพิทัศน์มากค่ะจ้ะ
ครับอันนี้ก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี ให้ มั่นใจตัวเราดีกว่าครับถ้าซื้อเลขตามผมก็ให้มั่นใจตัวท่านเอง
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ซื้อมากซื้อน้อยก็อยู่ที่ตัวท่านแต่ผมก็ได้แค่เป็นแนวทางแค่นี้แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผมครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ